ใต้เป
ครับ
อ่านอนอยู่กองตารางกุดนะเพราะว่าจะแขนเปไว้ได้ยินเสียงออดแอดออดแอดออดแอดยังสิล่ะ
อืม
อ่าก็คิดว่าคงจะเป็นผู้นั่นล่ะ
อื
เมื่อคืนนี้เด้เนี่ย
ม
เมื่อคืนนี้เด้เนี่ยก็เลยงงวกเบิ่งซองลงไปก็ดำคือลืออยู่อ่าก็นึกว่า
ในฝันมันบ่นี่
ก็นึกว่ามันพระออกมา นอนเล่นวันนี้บ่ฝันนี่เนี่ย
อ๋ออันดำคือเลยที่บ่ฝัน
บ่ฝัน
วาย
นอนออกแอกออกแอกอยู่นี่ล่ะป่วยเปอยู่จังซี่ล่ะ
โอ้
เลยซองมึงเอ้าแม่นผู้ใดก็คิดว่ามันพระนะ ที่แท้บ่แม่น แต่ว่าพระหยังพระสิมานอนหยังตีสองหั่นเนาะ
อืม ป่วยปีอยู่เด็กๆนี่
แม่น
โอ้คือตื่นเต้นแต่วิคลิปนี่อาจารย์
ฮะก็อีหลีนี่น่ะอีหลีนี่เมื่อคืนเนี่ย
ตื่นเต้นแต่ก็จังว่าล่ะข้างน่ะ
เช้ามาก็ยังเว้ากันสู่พระเขาเจ้าฟังอยู่
ครับผม
เขาเจ้าว่าหมู่เจ้ามานอนอยู่เปบ่บ่บ่ได้จะไปออกมานอนตีสองนะว่าซั่น
ครับผม
อันน่ะ
อืม
เป็นจังซั่นบัดนี้ นอนไปนอนมาได้ยินเสียงเนาะบัดนี้ ว่ามันผู้ใดนอน โยกเยกโยกเยกอิดอัดอิดอัดเปมันดังนี่เนาะ เออเปมันก็ดังบัดนี้เอ้า
อืม
โอ้บัดนี้ก็เลยว่าห่วยมันบ่แม่นตัวบ่แม่นก็เลยนั่ง นั่งไปนั่งมาบัดนี้ได้ยินเสียง
ลุกขึ้นนั่งมันว่าอาจารย์
นั่งจังซี่ล่ะนั่งขัดสมาธิเฮานั่งสมาธิเฮานี่
โอ้หมายหมายถึงที่แรกอะนอน
นอน
นอนก็เลยได้ยินเสียงก็ลุกขึ้นมาส่องเบิ่ง
ได้ยินเสียง ขึ้นมาส่องเบิ่ง
บัดเห็นดำคือเลยแล้วก็เลยนั่งสมาธิบัด
นั่งสมาธิต่อ
อืม
อ่าก็เลยว่านั่งสมาธิมันผู้ใดมานอนอยู่หั่นซั่นเนาะ
ครับผม
ก็คิดว่าคงจะเป็นผู้เพิ่นเสียหั่นล่ะ
อืม
เพราะเพิ่นมาหาประจำ
ครับผม
อาจจะมานอนอยู่หั่น หม่องเพิ่นเคยนอนเคยอยู่เคยกินเนาะ
โอ้ปกติตั้งแต่ยังมีชีวิตเพิ่นก็นอนอยู่หั่นเพิ่นก็นอนมาเล่นมาหัวอยู่หั่น
มาอยู่หั่น แม่น อยู่กองตารางหั่นล่ะ
ครับผม
กองตารางกุดหั่นล่ะ ก็เลยนั่งไปนั่งมาก็นั่งอยู่หั่นล่ะนั่งกับเป็นชั่วโมงพุ่นล่ะชั่วโมงกว่าๆพุ่นล่ะ
อืม
ขานี่จะว่าซ่าเบิดนะหมู่นี่ซ่าเบิดก็ได้ยินเสียงแว่วๆมานี่ล่ะ เสียงวางสิล่ะ เอ่อ ห้าสองเก้า
ห้าสองเก้า
ห้าสองเก้า เท่านี้ล่ะ
ห้าสองเก้า โอ้ ห้าสองเก้าว่าที่ห้ามอยู่ดอกอาจารย์เอ้ย แต่ก็สิได้ พิจหน้าเบิ่งอยู่ดอกให้เพิ่นให้ตั้งแต่เลขสามตัวว่าอาจารย์สองตัวว่าให้
สองโตเพิ่นก็ให้ว่าสองหกว่า
สองหก
สองหก
ห้าสองเก้ากับสองหก
ว่าสิ
ด้านล่างเป็นเบอร์โทรพระอาจารย์เด้อครับ
งามอยู่อาจารย์เลขอะไรเนาะ
แต่ว่าเลขหกกับเลขเก้ากันเดียวกันเนาะ
งามอยู่ ครับผม
นั่นล่ะ ก็นั่งไปนั่งมาก็นั่งสมาธิก็ได้ยินเสียงเปียกวยอยู่เด้
ครับผม
กวยอยู่กอง